สวัสดีครับ เที่ยวนี้ที่ไหน นำเสนอไมค์เพราะไมค์ วิดีโอมีอะไรฮะ มีภาพคุณภาพของภาพที่ออกไป แล้วก็เสียงเราเลยต้องหาไมค์มา มีอยู่สองตัวครับ ตัวแรก saramonic Blink ห้าร้อย Pro ตัวที่สอง Boya เอ็ม เอ็ม หนึ่ง ครับ สองตัวนี้ ตอนนี้ท่านได้ยินเสียงไม่มีไมค์นะครับ จากกล้องโดยตรงเลย เดี๋ยวผมจะลองใส่ไมค์ดู อ่ะ รีวิวก่อน เอ้ย ไม่รีวิวเด็เปิดก่อน ของ saramonic เขามีอะไรบ้างครับในกล่อง มีคู่มือใบรับประกัน ไม่ดูครับ และสายเขาเนี่ยผมเอาไว้ในนี้ละ สายที่เขาแถมมานะฮะ เนี่ยครับ มาดูครับ เนี่ยเขาแถม แถมมา นี่คือกันลม แล้วก็มีไมค์ยาวๆ ใส่เสียบยาวๆครับ แล้วก็สายต่อต่างๆนะครับ เข้าโทรศัพท์ เข้ากล้อง โอเค มาเก็บอันนี้ก่อนครับ ดูกัน เปิดครับ มา นั่นไงอยากเห็นนะดิ อ้าวผิดฝั่งแม่จะตลกก็ไม่บอก นี่ครับ กดตัวนี้ครับ นี่เช็คสถานะแบต อ่ะ กดตัวนี้เปิด เปิด นี่คือตัวส่งสัญญาณ ตัวรับสองพิธีกรครับ อันนี้หนึ่ง นี่ครับ ไฟก็จะติดแบบนี้ สถานะฮะ อันนี้สอง อันนี้คือตัวตัวส่ง นี่คือตัวรับสองตัว พูด พูดมาในนี้ พูดในนี้ครับ มาเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ เสียงที่ท่านได้ยินจากไมค์ saramonic Blink ห้าร้อยอยู่ณขณะนี้ครับ เสียงเป็นไงบ้างครับ <laughs> บางคนก็เหน็บไว้แบบนี้นะ แล้วก็เดินใช่ไหม เออ แล้วเดี๋ยวจะผมจะอันนี้ต่อไป Boya เอ็ม เอ็ม หนึ่ง ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงครับ แล้วนี่อีกตัวหนึ่งนะ เหมือนให้พิธีกรอีกคนนึงก็ได้ครับเนี่ย แล้วกดเปิดก็ได้ครับ กดเปิดไว้ กดเปิด หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ ติดแล้ว คราวนี้มันก็จะมีคลื่นคลื่นเสียงขึ้นแบบนี้ครับ คลื่นเสียง คลื่นเสียงขึ้นแบบตรงหน้าจอฮะ เออ ไปดูต่อครับว่าไมค์ตัวนี้เป็นเสียงแบบไหนครับไป เสียงที่ได้ยินอยู่ขณะนี้คือไมค์ Boya เอ็ม เอ็ม หนึ่ง ครับ อันเนี้ยเหมาะกับพวกไหนบ้างที่ใช้เสียงด้านหน้าเนี่ยครับ เหมือนไลฟ์สดไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ เหมือนต้องรีวิวของหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เสียงชัดไหมครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง ผมยังไม่ได้ยินนะ <laughs> แล้วก็เหมาะกับไปนอกสถานที่ที่มีลมเยอะๆ เพราะเขามีไอ้ขนๆไอ้แคทๆมาให้เนี่ยนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกครับ นี่ผมมีอีกหนึ่งทางเลือก อันนี้จะ อันนี้ผมใช้มานานมากแล้ว ไมค์ตัวนี้ฮะ ยี่ห้ออะไรผมก็ลืมไปแล้วแหละ แต่เป็นไมค์สายหกเมตรครับ เดี๋ยวจะลองเสียบให้ฟังดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ นี่ อันนี้คือไมค์ Boya เอ็ม เอ็ม หนึ่ง อันนี้ใช้มานานมากแล้วครับ แต่ต้องใช้ถ่านนะ ต้องใช้ถ่านใส่ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ไปลองกัน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่คือจากไมค์ตัวนี้ครับ ผมเคยใช้ไมค์ตัวนี้ไปถ่ายกับเพื่อนผมอะไปถ่ายต่างจังหวัดด้วย ตากล้องเขาลืมเปิด เปิดตรงนี้ครับ มันต้องปิดเปิดอย่างเงี้ยครับ เวลาปิดจะไม่ได้ยินเสียงครับ เวลาเปิดมันก็จะได้ยินเสียงนะ เอ่อ แล้วมันมีสายยาวหกเมตร อ่า มันถูกและประหยัด และมัน มัน อ่า ผมว่าถ้าแบบนั่งอยู่กับที่แล้วเทส เช็คดีๆฮะ ใช้ได้ครับ อย่างเงี้ย สายมันจะเกะกะเนี่ย ยาวหกเมตรอะไรเงี้ย ลองไปอีกทางเลือกฟังจากเสียงดูครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้นี่สี่สิบกว่าบาท ผมยังไม่เคยแกะลองเลย เดี๋ยวจะแกะลองครับ มา ลองเลย <laughs> เสียงที่ท่านได้ยินอยู่คือเสียงจากไมค์ราคาสี่สิบบาทตัวนี้ครับ เนี่ย <laughs> เป็นไมค์สายยาวประมาณเมตรยี่สิบได้มั้งครับ เป็นสายผ้าถักนะ เออ เสียงเป็นยังไงบ้าง ผมก็ยังไม่ได้ยินนะ <laughs> เสียงได้ยินหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เลยนะ <laughs> ติดไม่ติด ถ้ามัน ถ้ามันเงียบไปก็แสดงว่าไม่ติดนะ แต่ถ้ามันมีเสียงพูดขึ้นมาก็แสดงว่ามันติดนะ ก็ของพวกนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเสื้อผ้าดีๆแบรนด์ เค เอ็ม จี เป็นผู้สนับสนุนของเพจและช่อง YouTube เที่ยวนี้ที่ไหนทุกคลิปทุกการเดินทางทุกของรีวิวนะครับเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีอยู่มุมเนี้ย <laughs> เป็นแบรนด์เสื้อผ้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผิดพลาดอะไรก็ขอขมาไว้ณที่นี้ด้วย ว่าผมก็ไม่ได้นักรีวิวขนาดนั้นนะ ซื้อมาใช้ครับ ซื้อมาใช้จริงด้วย ซื้อมาใช้เอง และคลิปต่อไปเสียงต่อไปก็จะได้ยินจากไมค์พวกนี้แหละครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดี